ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ เด็กๆก็เข้ามาเรียนกันเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าระบบความคิดของผู้บริหารของอินทัศนากรเนี่ยนะฮะผมเรียนตรงๆครับไม่ธรรมดา แล้วก็เป็นการสร้างสังคมอย่างยั่งยืนด้านการพัฒนาทุนมนุษย์ด้วยนะครับน่าอิจฉาและต้องเอาบทเรียนดีๆอย่างนี้ไปเผยแพร่กับสังคมนะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่ผมทราบเนี่ย อินทธนากรกำลังขยายกิจการไปเปิดโรงงานอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเห็นมีตั้งแต่เต้าหู้ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับเซ้งเฮงทราบว่า50กว่าปี
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้มีบุคลากรนี้ก็ทำตรงนี้สังคมก็ไม่มีปัญหาด้วยนะครับมีความสุขการทำงานด้วยนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
ผมเชื่อนะฮะว่าหลายๆองค์การนะกำลังจะคิดระบบ CSR กำลังจะคิดระบบ SE คือ Social Enterprise แต่ตอนนี้อินทัศนากรนั้นก้าวล้ำนำหน้าท่านอื่นไปเยอะเลยนะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมมีแนวคิดตัวหนึ่งคือสินค้าดีมาจากคน
ครับ
นะครับ แนวคิดผู้บริหารสร้างคนสร้างตัวสินค้า เมื่อสร้างตัวสินค้าสร้างคนสังคมก็ดีขึ้นนะครับเท่าที่ผมทราบคือบริเวณ
ใช่ครับ
บริษัทของอินทัศเนี่ยจะอยู่แถวๆตากสิน
ใช่ครับ
นะครับตรงนั้นก็เป็นแหล่งซึ่งค่อนข้างจะกระทบเรื่องของชุมชนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องยาเสพติดด้วย
ครับ
ผมมีโอกาสไปสัมผัสครั้งหนึ่งนะครับและดีใจมากที่มีผู้บริหารดีๆเช่นนี้นะครับท่านครับเคล็ดลับสู่ความสำเร็จจริงๆเนี่ยในการบริหารเนี่ยมันมีอะไรเสริมต่อจากเรื่องของการผลิตสินค้าที่ดีและคนนะครับ มีเพิ่มเติมอีกไหมครับ
พูดอะไรนิดหนึ่งคือจริงๆมนุษย์เนี่ยทุนมนุษย์เนี่ยวันนี้ได้มีโอกาสมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ภูมิใจและดีใจมาก
ครับ
เพราะ ในโลกนี้ถ้าไม่มีมนุษย์ในโลกนี้ไม่มีสรรพสิ่ง
ครับ
สรรพสิ่งล้วนแล้วแต่เกิดจากมนุษย์ทุนมนุษย์สำคัญก็คือว่าเราทำยังไงจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเรามนุษย์หน้าที่เราคืออะไร
ครับ
หน้าที่เราคือจะต้องเป็นคนดี
ครับ
คิดดีทำดีและมีจิตใจที่อาสา
ครับ
อาสาคือพัฒนาไม่ใช่พัฒนาเพื่อตัวเราเองอย่างเดียว
ครับ
เพื่อผู้อื่น เพื่อบริษัทและเพื่อชุมชนและเพื่อประเทศเพื่อสังคม
ครับ
อันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆแล้วเราจะสอนให้กับพนักงานทุกคนว่าเราจะต้องมีจิตใจอาสา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพนักงานของบริษัทอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะไปที่ไหนจะมีจิตใจที่จะอาสาช่วยเหลือผู้อื่นโดยเฉพาะเรา ตั้งชมรมวันนี้จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้ชุมชนเนี่ย ตั้งแต่
เข้มแข็งด้วย
เด็กยันผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยหนึ่งได้สุขภาพที่แข็งแรง
ครับ ครับผม
สอง ได้ห่างไกลสิ่งต่างๆซึ่งเป็นอบายมุข
ใช่
เพราะว่าเรามีที่ให้เข้ามาศึกษา
ครับ
ในชุมชนสามารถเล่นได้สามารถที่จะออกกำลังกายได้
ครับ
สามารถมาคุยเรื่องปัญหาได้
ครับ
อันนี้หนึ่งสองก็คือว่ามองจากสินค้าของเราเราทำเพื่อผู้อื่นก่อนเพราะฉะนั้นพนักงานที่มาถึงบริษัทเราจะสอนว่าคุณจะต้องมีจิตใจเพื่อผู้อื่นเหมือนกับผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อคนกินหัวใจหลักของผลิตสินค้าของเราก็คือว่าคนกินจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ ครับ ครับ
จะต้องมีกินแล้วจะต้องแข็งแรงไม่ใช่กินแล้วอิ่มเฉยๆนะกินแล้วสุขภาพจะต้องดีด้วย
ใช่
อายุยืน
ครับ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
อันนี้เป็นหัวใจหลักของเพราะฉะนั้นพนักงานทุกคนมาเนี่ย เราถือว่าพนักงานเป็นหัวใจอันดับหนึ่งของบริษัทเพราะ ทรัพยากรมนุษย์
ครับเพื่อนผมเคยเขียนคอลัมน์ของKPI รายบุคคลซึ่งเน้นเรื่องทุนมนุษย์แล้วก็เป็นบ่อกเกิดของสถานีทุนมนุษย์ในนามสถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสัมฤทธิ์กับสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนะครับ นิยามตอนนั้นที่ผมให้ไว้เนี่ยคือทรัพยากรมนุษย์ก็คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับแล้วก็การพัฒนาทุนมนุษย์จะส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางด้านทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็เป็นทรัพย์สินทางสังคมด้วยแล้วสามารถเสริมสร้างเครือข่ายที่มีคุณค่าต่อตัวทรัพย์ ต่อองค์กรต่อสังคมส่งผลต่อการพัฒนาประเทศชาติในระยะยาวอย่างยั่งยืนด้วยความสุขตลอดไป
ครับถูกต้อง
แสดงว่าแนวที่ผมวางไว้ตั้งแต่ประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วนี่คงจะไม่คลาดเคลื่อน
ใช่ค่ะ
เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะอาจารย์
ผมชอบมากนะทุกท่านครับเปิดมีโอกาสไปสัมผัสอินทธนากร เห็นบุคลากรนั้นสดชื่นมีความหมาย ผู้บริหารให้ความสำคัญกับบุคลากรอย่างสูงยิ่งมีการฝึกอบรมนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องแสวงหาการขายอย่างเดียวเพื่อให้มีผลกำไรอย่างเดียวแต่ทั้งสองท่านนั้นพยายามรังสรรค์สังคมก็คือการสร้างคนขึ้นมาให้เกิดความสุข
ค่ะ
คล้ายๆกับโครงการของสสส ว่าในเรื่อง Happy Workplace 8 ประการ ประการแรกบอกในเรื่องของHappy Body คือร่างกายต้องมีความสุข
ครับ
ถ้าเกิดร่างกายมีความสุขจิตใจมีความสุขก็มาจากสินค้าที่ดีเช่นนี้
ใช่ครับ
ใช่
นะครับอยากจะให้ทั้งสองท่านพูดถึง เส้งเฮงสักนิดหนึ่งเป็นมาเป็นไปยังไงครับสักนิดหนึ่งครับ
ตอนเซ็งเฮงนี้ก็จริงๆมาจากคุณพ่อของหนู
ครับ
คุณพ่อของดิฉันนะคะ เป็นผู้ก่อตั้ง โรงงานเต้าหู้เซ็งเฮง
ครับ
นะคะ
ก็คือเป็นเต้าหู้นะฮะเป็นเต้าหู้ที่มีคุณภาพอย่างสูงยิ่งเลยนะครับเห็นไหมครับว่าในกลุ่มของอินทัศเนี่ยพยายามอินทัศนากรเนี่ยพยายามจะผลักดันสินค้าดีๆเช่นนี้เราไม่ทราบว่าเดินไปยังไงต่อครับกับสินค้าตัวนี้
ตอนสมัยคุณพ่อนะคะจะผลิตถั่วเหลืองที่มาจาก
ครับ
ทั่วๆไปนะคะ
ครับ
แต่พอมารุ่นของพวกเราอะค่ะเราก็เริ่มมองถึงคุณค่าแล้วก็ ความที่ วัตถุดิบว่ามันน่าที่จะได้มาจากในส่วนที่ไม่ตกตัดแต่งพันธุกรรม
ครับ
นะคะ
GMO
ใช่
ครับ
ต้อง no GMO
ครับ
นะคะก็ได้หันสู่เข้าตลาดนี้
ครับ
นะคะ
ผมเห็นวางขายตามห้างสรรพสินค้าเยอะแยะเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วยังไม่พอผมเห็นมีอีก 2-3 ตัวนะครับเป็นน้ำผลไม้นะครับซึ่งเหมาะสมกับสุขภาพมาก
ค่ะ
นะครับแนวคิดต่างๆพวกนี้เนี่ยเป็นตัวสินค้าที่เน้นคุณภาพเลย
ค่ะใช่ค่ะเราคิดถึงผู้บริโภคเป็นหลักค่ะ
นะครับ ครับ
แม้กระทั่ง ในเรื่องของที่ดิฉันอบรมฝ่ายบุคคลเนี่ย
ครับ
การล้าง นะคะการล้างถั่วก็ดีหรือการล้างวัตถุดิบทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ดิฉันก็จะบอกแม้กระทั่งถึงขั้นตอนของการผลิตเลยนะคะทุกขั้นตอนดิฉันก็จะบอกว่าทุกขั้นตอนเราต้องทำด้วยความตั้งใจแล้วก็สะอาด
ครับผม ครับ
นะคะตรงนี้ก็คือกุศลอย่างหนึ่งที่เราได้สร้าง
ครับอยากจะให้ทางท่านสุโรจน์สรุปประเด็นแล้วก็ฝากทิ้งท้ายกับสถานีทุนมนุษย์สักนิดหนึ่งว่า ทุนมนุษย์เนี่ย กับการพัฒนาองค์กรควบคู่กับสินค้าเนี่ยในอินทัศน์เนี่ยต้องสร้างความยั่งยืนอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับในวันนี้วันปีใหม่ด้วยอยากจะให้ทางท่านสุโรจน์กับพี่และวิพรเนี่ยพูดสักนิดหนึ่งกับสถานีทุนมนุษย์เราครับเชิญเลยครับ
ก็ เนื่องในปีใหม่นี้ขอให้ทุนมนุษย์เนี่ยดำเนินในกิจการนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อประเทศชาติเพื่อมนุษย์ทรัพยากรมนุษย์ของคนไทยตลอดไป
ครับ
แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งกับคนไทยทุกคนที่มีสถานีดีๆอย่างนี้เพราะว่าทุนมนุษย์เนี่ยทำให้ประชาชนหรือคนไทยทุกคนเนี่ยมีความฉลาดและก็สามารถที่จะใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนครับมีสิริมงคลสมประสงค์ในสิริมงคลและมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
ครับพี่สุพรครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านเจ้าของรายการ ที่ ได้ ให้เกียรติเรามาออกรายการที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์นะคะเพื่อที่จะให้มนุษยชาติบนโลกของเราเนี่ย ได้รับในสิ่งที่ดีๆในสิ่งที่ มีคุณค่านะคะในแง่ของความคิดนะคะ ก็ขอให้พรมงคลทั้งสากลเนี่ยนะคะก็ขอมอบให้กับ ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะทั่วโลกเลยนะคะให้ท่านมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงและคิดดีทำดีพูดดีอย่างที่องค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้
ครับผม
นะคะ
เห็นไหมครับว่าผู้บริหารสังคมไทยเนี่ยนี่คือต้นแบบอย่างแท้จริงที่สถานีทุนมนุษย์พยายาม เรียนเชิญท่านมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับนี่คือต้นแบบอย่างแท้จริงในสินค้าที่มีคุณภาพอย่าลืมนะครับหาซื้อได้นะครับเชฟซีนะฮะในห้างสินค้าต่างๆแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะครับในนามของสถานีทุนมนุษย์นะครับทุนมนุษย์สร้างได้แล้วก็ต้นแบบทุนมนุษย์ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับเป็นอย่างสูงยิ่งที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ
สุขสันต์ปีใหม่ค่ะ
สวัสดีนะครับ
สุขสันต์ปีใหม่ค่ะ
สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย